ขวัญใจดารานะฮะมีวิธีการในการแก้ชงมีวิธีการในการเสริมดวงและสอดคล้องกับเรื่องราวของของมงคลนั่นก็คือหยกด้วยจะแก้ดวงแก้ชงอย่างไรปีนี้จะดีไม่ดี2567ถ้ารคอบอกโอ้หนักใจทุกใจท้อใจอยู่ดูรายการเราแล้วความทุกข์หมดไปมีแต่ความปังความเห็งแน่นอนแล้วก็นับกันเลยครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมสวัสดีครับสวัสดีครับมี <N un get ful> นั่งอยู่กับอาจารย์แล้วก็ปลุนใจใจเลย,เเลยมีแต่ความเพ่งความปังแน่นอนถามคำถามแรกก่อนเลยหลายคนกลัวปี2567รวมถึงปีต่อๆไปด้วยนะเข้า <Course. S 2> ไปเลยเรื่องของปีชงแน่นอนทํายังไงดีถ้าเกิดผู้ชมดูแล้วชงแล้วแบบว่าจะมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นเลยรใช่ตามความเ <นะ S 2> ชื่อนั้นต้องบอกไปก่อนว่าหลักความเชื่อของคนเรามีหลายวิธีางครับเพราะเวลาคนกลัวเนี่ยก็จะทุบไปหมดใช่ครับอยางเชื่อกันว่าปีนี้ปีมะโรงปีมะโรงก็จะมีเรื่องของการชง คนที่ชมก็คือปีจอ,อชมร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ปีมานงที่ชมตัวเองแล้วก็ปีฉลูปีฉลูนี่ก็เป็นเพื่อนกับจอ,อที่คดท้านไปนหมดเ<อ>ลยนะปีจอเสร็จมาปีมาแมน<อ>เขาเรียก่าชมร่วมเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องของปัญหาติดตาม ความเคราะห์มีประสาทแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามันขึ้นอยู่กับอายุของคนแต่ละคนด้วยไม่ได้าปลว่าปีจอปุ๊บจะโชว์ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนทุกคนเพราะว่ามันมีทั่วเทศทั่วโลกเยอะแต่มันนตามวัยถ้าเด็กหน่อยก็เสี่ยงความอะไรต่างๆสูงรอบอก็มีน้อยก็อาจจะโทสะโมหะตีนฟันไนมีเรื่องขาดสติอันนี้จะเยอะหนยเขาเป็นผู้อย่างขึ้นไปามากแล้วเรื่องการงานแล้วเรื่องการค้าการธุรกิจนะ บริวารเจ้าเจาเขาฉลาดมากเขาทุกมากเขาใช้คนหลักๆเราะฉ้นั้วต้องฟังไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่ได้แปลความหมายว่ามันจะทุกคนไปแต่หลักความเชื่อความกุ่นใจคนมีปัญหาคนมีความกลูในเวลาฟุ้งซ่านไปหมดทุกอย่างจะเป็นที่ต้องมีที่พึ่งทางด้านจิตใจนี่แหละครับกําไรหยกมาหาโปคทรัพย์กําไรหยกต่อ ว่าเมื่อคนปีชมเนี่ยเราก็จะไปไหว้ไปกราบไปทุกสิ่งทุกสถานที่แต่ถ้าเรามีอยู่ในตัวเนี่ยเราอุ่นใจเลยนี่ต้องบอกถามอาจารย์ว่านี่คือการผ่านพิธีปลุกเสกถูกต้องอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยเรื่องราวของพิธีการปลุกเสกสาหรับกําไรตัวนี้คใช่ผมก็จะไปนะครับคือห้องกมงอ่าห้องโงเพราะว่ากลางนเรารู้ก่อนแล้วแคร์อยู่เราก็ไปไหว้กราบไหว้ท่านทย คือผมก็จะเป็นตัวแทนคือไปขอท่านแทโกงคอ่ะขอให้มีสิ่งที่ดีของคนไทยว่าของคนทุกคนและไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนปีชงอย่างเดียวนะคนทุกคนทุกปีสงใส่ได้หมดทุกคนเลยจะชงไม่ชงหรือว่าไม่มีอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ชงก็คือใส่เสริมดวงแต่ถ้าเกิดคนชงยี่ต้องใส่เลยวเลสิ่ง ใจยันร้ายกลายเป็นดีเปลี่ยนเป็นแต่เขาเรียกว่าไม่เกิดอุปสรรคอะไรทั้งสิ้นแถมยังมีความเจริญเป็นสิริงมคงคลนาเงินนําทองนํงาโชคลาภน่าตาความเชื่อนะะอันนี่มันถามส่วนตัวเลยครับเป็นครั้งแรกที่มันใสะนะครับรู้สึกก่อนเลยว่ามันมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้แต่มารู้สึกหนึ่งคือขนลุกคุณผ,ผู้ชมมารู้สึกขนลุกมันรู้สึกว่าเราได้รับพลังพลังจากเนี่ยเป็น มันมันเกิดขึ้นจากโยกต้องถามอาจารย์ว่าพลังที่เราได้รับเนี่ยมันเป็น<ร>ปยังไงฮะที่บ้านพิเศษบางอย่างต้องบอกไปก่อนพอเรารับสื่อเนี่ยเรารู้รู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งหนสิ่งหนึงคนเป็นของดีใช่ไหมจิตเราก็มีความรู้สึกอบอุ่นร่วมเลยนะตรงนี้มันเป็นพลังพิเศษที่เหนือธรรมชาติและทิ่งอาจารย์มงคลเป็นอุกเสกผมไม่ได้ไปแค่ฮ่องกงนะไปที่ไหนครับไปบึงม้าบึงม้าไปวัดมาามีต้องบอกไปก่อนนะว่าตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะเพราะตอนนี้ท่าน แล้ว,ลวครับเราต้องบอกเล่ากนและผมไปห้องกงไปถึงสาครั้งโอ,งอ้โหผู้ชมคิดตามนะผ่านทิธีลุกเสก้้องโกงสาครั้ง,งยังไม่พอเสริมความสศรีมงคลเขาเรียกว่าความปังทั้งหมดทั้งมวลท,ที่ประเทศเมียนมาหรือเมียาอีกที่วัดบารมีอีโอ้โหแล้วก็ไปชี่นะ ไปพ่าอิแ่แขวนเราเรียกว่าไปมูตุในไทยก็ปรวมาศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์ผูกที่คนมีการบูชากราบไหว้จากทั่วและว่าอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดถึงพุทธคุณพูดถึงความปฏิหารต่างๆรวบรวมอยู่ในกําไปปร,หรมหาพุทธะซั์แน่นอนถูกต้องค,คือพูดง่ายๆว่าผมขอเป็นตัวแทนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็เมตตาคนไทยและผู้สนใจทุกๆคน นี่นะฮะทุกคนทราบแล้วว่าสงสัยมีแต่ความปังแน่นอนเพราะมาจากหลากหลายสถานที่าศาสนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จากทั่วทุกมุมโลกแต่อีกหนึ่งเรื่องครับที่ต้องเรียนถามท่านอาจารย์เลยเมื่อกี้ที่บรรี้ก็เกิดนไปแล้วเรื่องของหยกค,ความเป็นไปเป็นมาอย่างไรที่เขาบอกว่าหยกเนี่ยผูกพันกับเราตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเราตายบรรี่รูถูกใช่ไหมถูกต้องเลยครับอธิบายครับอาจา้ย์หยนเนี่ยเขาเชื่อกันว่าใครที่มีสมัยแล้วจะมีความเจริญก้าวหน้ามีความเป็นโชคดี หยกเนี่ยในตัวเรือของเขาเนี่ยมีความเย็นเ็นรู้สึกได้ตั้งแต่ได้เลยมันมีความรู้สึกคือเราพวกเราเป็นคนร้อนนะแล้วเราดื่มใส่สิ่งต่างเราดื่อยู่เราได้รับพลังความเย็นของหยกห้ายหยกเป็นคำเรียกว่าความเชื่อมันมานุงน่โดยเฉพาะประเทศจีนอย่างที่คุณวันนี้บอกเขานะไม่ว่าจะผู้มีอำนาจมีมรยาทจักรพรรดิพระราชสตาร์จักรกลูกบ้างว่าเป็นหยก ชัดงั่นสิ่งต่างๆทุกอย่างเสียงเติมอะไรก็เป็นโยกหมดนะต่างๆนหลักนช่ลูกน้นบริวารนะครับเขาเชื่อว่าสิ่งที่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะปากสิ่งที่เป็นเทพสี่สิเป็นเซียนเป็นพกในตัวถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นกำไรเป็นปีเป็นสิ่งต่างๆนะก็โยก ใช้หยกมาประดับร่างกายเป็นอัญมดีใช่สมีมงคลหมดเลยนี่คือที่ไปที่มานะครับที่จะเสริมมงคลให้กับเราแล้วเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเล่าขานกันมาเป็นร้อยปีเป็นพันปีเป็นหมื่นปีเราก็เลยรู้ดว่าอูเชื่อเชื่อวรรพักดูดวว่าเชื่อสืบทอดทอดต่อ นี่นะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้คุณผู้ชมครับย้ำอีกครั้งหนึ่งหลายคนที่ดูอยู่ถามถึงอีกครั้งหนึ่งเรื่องของพิธีในการปลุกเสกครับผมสิ่งที่เสริมมงคลทําให้เราได้มีความเป็นพลังปลุกเสกผ่านพิธีที่ไหนมาบ้างครับอาจารย์ครับที่แน่ๆก็คือเชียงใ่าประเทศพ่องต่างฮ่องกงนั่นแหละครับแล้วก็ไปพระธาตุอินแหวนไปพระธาตุนะครับไปดีชเวดาก็พระธาตุอินแหวนถูกต้องของประเทศพม่าแล้วก็มีวัดบารมีที่ประเทศพม่า ที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับนี่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้แหละคะคือเป็นการย้ำแล้วก็การันตีได้เลยว่าคุณผู้ชมจะได้รับไปรับรองว่ามีแต่ความเฮงความปังและก็ความเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณแล้วก็คนที่คุณรักแน่นอนแต่วันนี้ทีมงานแอบบอกเห็นมาแล้วว่ารู้ไม่ได้รู้จริงเมกมีมเอเ่นเดีวกจริงหรืรยอยังไตงตุกจีนที่ผ่านมาเรียกว่า ของสินค้าไม่พอต้องยอมรับกันเลยขาดเลยจริง,รงใช่ไหมจย์ครับวันนี้ทุกชิ้นเนี่ยเราทำแบบเาเรียกว่าแ a น d m a แล้วคนที่ทำเนี่ย,บบบบยก็เป็นช่างที่มีความชำน,นาญน,นะครับหนึ่งอย่างที่เราได้เห็นนะนอกจากเรื่องความเท่ความบังแล้วเนี่ยมันเป็นเึื่อระดับใช่ครับก็ดูทันสมัยต้องดูมันแฟชั่นด้วยเข้ากับรุปแล้วเห็นดาราเซเลบบุคคลที่มีชื่อเสียงนักใส่กันแบบเนี้ยง่ายๆทั่วทั้งวงการดูวงการดู มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าพา้คนมีงานมีความเจริญรุ่งเรืองมีความเอกอันนี้ก็จะเป็นแบบความเชื่อของแต่ละคนหรือว่าหรือว่าเป็นความเขาเรียกว่าเอะอุปทานอุปทานอะไรอยู่ขนาดนี่แอบบอกนะคนที่รวยเป็นร้อยล้านหมื่นล้านแสนล้านเนี่ยเขาใส่กันหมดอันนี้ประลืเห็นเลยใช่แล้วก็เป็นแบบนี้แหละนะฮะต้องมีทั้งเรื่องของตุ้มนี่เป็นต แล้วก็มีจี้ค่าดีนะฮะซึ่งจะมอบให้กับผู้ชมด้วยมาดูกันในเส้นดีกว่าเดี๋ยวเรามาไล่เรียนกันนะครับว่าสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ไปไล่เรียนชิ้นแรกเลยกําไรหลบมหาโพกซับพร้อมจี้กันหันและน้ําเต้าดูดซับหนึ่งเส้นนี้นะฮะความพิเศษของสร้อยตัวนี้มีความพิเศษยังไงครับอาจารย์ครับคือพูดง่ายว่าจะมีลูกกันหันเห็นไหมครับสีส่ใบพัดนะครับใบพัดแรกก็เดินทางเจ้าข้ากอดไอใบพัดที่2 แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงมีอายุยืนง่ใบพัดที่3น uh, ี่ก็คือนะครับเรื่องของโชคลาภดวงดีและใบพัดที่4ก็คือนะครับสมปากนาที่ประหาดกันนี่ส <|so|> ี่ใบพัดนะฮะอย่างที่บอกไปให้คุณผู้ชมดูที่การหันงสี่ใบพัดแล้วตุ้มน้ําเต้าดยกนะครับคืออะไรครับไม่ครับต้องเป็นตุ้มน้ําเต้าหยกนี่มีนีมีครับตุ้มน้ําเต้าอาจจะอธิบายงแค่ไหนนะครับแคว่าหยกน้ําเต้าเนี่ยนะครับเป็น สิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าเซียนเป็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ไว้อยู่อยู่ซับ<า>โชคล,ชคลาภการเงินการทองสิ่งต่างๆนะครับเป็นสิ่งมงคลต้องคู่สมันสยนะครับนี่นะครับแล้วก็สอดรับนะครับกับตัวของกาําไรคือต้องบอกว่าแมชกันนะสังเกตเขาบอกว่าทั้งตุ้มน้ําเต้าดุนซับทั้งตัวของจีก้กระถางสี่ใบพัด มันสอดรับกับตัวเรือนของโควซ่้อยไห<า>โลตลทนี่นะคะได้อย่างงดงามเลยทีเดียวประกอบด้วยเนื้อหยกถึง3ไมครครับนะฮะชัดเจนแล้วก็มีตุ้เมเพชรทองไมครไม่หลุดร่อนด้วยนะฮะและที่สำคัญค,คือความยาวของตัวเรือนเนี่ย16เซนติเมตรนะฮะผ่านพิธีกรุกเสษที่ไหนอีกครั้งนะฮอาจารย์เจ้าว่าวัดบางปะเจริญหรืแล้วก็นะครับแชงกงอยู่ฮ่องกง นี่คือสิ่งที่จะช่วยทำให้เรามีแต่ความปังมีแต่ความเฮงมีแต่ความรวยมาดูอีกชิ้นหนึ่งบ้างครับอยู่ในบริษัทหัวลีฮะนี่คือกำไรหยกร้อนกระุตต่อเงินต่อทองทำไมต้องเชื่อว่าต่อเงินต่อทองอาจารย์โนชื่อเพราะแล้วก็อยากได้ไม่อยากขาดเลยมันต้องต่อเงินต่อทองต่อไปเรื่อยๆการงานก็ต่อการงานการเงินโชคลาภเป็นสิ่งต่างชื่อมันไครรับของอยู เป็นมุคลมากต้องครับแล้วมันก็เขาบอกว่าถ้าเกิดพูดอะไรที่เป็นมุคลไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะดึงดูดจริงไหมจังไอ้นี้ที่สาวสตปดัหก็คือพง่าย่าใครพูดดีกับเราเรารู้สึกยังไงเราก็มีความแฮปปี้มีความสุขได้ฟังแล้วมันมีความรู้สึกสบายใจการจะทําอะไรมันก็เป็น้อดๆเป็นตอการงานก้าวมาเราเพาะเราเป็นคุยพอคนบางทีปากเป็นเกคือสิ่งสาคัญที่สุด อันนี้เป็นทริคนะใช่อย่าพูดจาที่ไม่เป็นมงคลนะครับพูดแต่สิ่งที่เป็นมงคลเงินก็จะมาต่อเงินต่อทองนะฮะต่อมาครับอีกหนึ่งอย่างฮะถุงใส่กาไรสองชิ้นนี่ให้ผู้ชมดูนี่นี่นี่อันนี้ให้จันถือออกแบบด้วยงานแล้วก็เป็นสีทองด้วยนะฮะต่อมาคือตะกุดต่อเงินต่อทองอีก1ชิ้นนี่ด้านหน้าเลยนี่ให้ผู้ชมดูนะฮะแล้วก็ยังมีแผ่นทองเท้าเวสวรรณ อีกหนึ่งแผ่นใช่ไหมนีนะครับเราเรียกง่ายๆว่าทุกคนเนี่ยเวลาเราจะเดินทางไปไหนไม่ว่าจะใช้รถหรือว่าจะเดินทางไปทุกสิ่งทุกอย่างเรามีเรื่อเวลาของขามเศสิฐีมงคลเนี่ยไปกับพี่กับเรานี่ให้คุณผู้ชมดูบนรนนา้แกคุณผู้ชมดูเลยนี่นะครับเป็นแผ่นทองท้าเวสุวรรณทา้ทาเวสุวรรณีกเขาบอกว่าปีนี้ก็กำลังมาแรงเรียกว่าเป็นสิ่งที่เรียกโชคลาภแล้วก็พูดง่ายๆว่าสิ่งที่นา่ากลัวเนี่ยแพ้ ท่าน<ม>เพราะว่าท่านจะปกครองช่วยเหลือลูกหลานสินัยตาิดเด็กเกิดม่เนี่ยส่วนใหญ่ผู้ผีปีศาจความเชื่อเพราะว่าจาแก้<ม>แต่ถ้ามีแผนของเขาไวส้สองทุกทุกสถานที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่กล้า<อ><อ>ติดตัวไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดูดู<อ>มีลูกมีหลานเนาะไปโรงเรียนหรือบางทีอะไรเนี่ยพกติดตัวไว้เสือนะเรียนเงินพั้ไว้ เรียกว่าสถานที่เรียกทรัพย์ของแต่ละคนนะครับเต๊อ่ะการเงินการทองไทยป็นต่อครั้งนะครับเอาไว้ที่ข้างหน้าหรือไม่ทันทันใช่คโมครับอ่านี่ก็ไว้เหมือนกันอันนี้ก็เชื่อเหมือนกันอีกหนึ่งอย่างครับเมื่อกี้นี้คุณผู้ชมดูนี่คือตะกรุดต่อเงินต่อทองใช่ไหมครับความพิเศษนะครับอาจารย์ความพิเศษคือมันมีรูปของอะไรตอเป็นตัวแทนความเชื่อว่าตรงนี้มันจะเป็นต่อยอดต่อการค้าต่อการเงินการทองอยู่ไม่ทันทันการงาน โอ้โหครบทุกดอบเลยของชีวิตที่จะทําให้คุณมีแต่ความเฮงความปังความรวยและแน่นอนครับคนไทยก็ผูกพันกับแม่แางหัวร้อนเลยนะวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกไม่ทำมาอะไรแล้วล่ะฉันต้องมีเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขอันนี้เราพูดเราพูดทําทํมาเป็นจิงจิงเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ทูกมหาทงคนแปดดอกจะมอบเป็นของขวัญให้กับผู้ชมด้วยใช่ไหมอาจารย์ใช่ครับยังไงฮะเรียกว่าทุกคนเนี่ยอยู่ในสายเลือดความชอบ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามันเป็นความชอบความรักใครบ้างที่มีของขังสิ่งต่างไม่หวังเงื่อนโชคลาภไม่มีหลังเออผมเองเนี่ยนะเคยถูกโรงวัาบาลที่ห้าห้าใบโอ้หเดี๋ยทุกคนเลยลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์อันนี้อันนี้ส่วนตัวเลยติดตามอยู่เราวม่ได้หนึ่งมาใช้ครั้งแรกมีครับก็เรียกว่าเราก็ถือเชื่อเหมือนกันนะว่าเขาดูดียังไงเราก็แตะแตะ นะม,ม,มันเป็นเรื่องรวมจริงๆของแบบน,นี้นะอาจารย์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยติดไม้ไไนนะติดมือเล็กๆน้อยๆพอสพมควรโชคดีหาคุณผู้ชม,ชมแน่แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งชิ้นครับที่อยากจะมอบให้มากๆเลยนี่ก็เป็นคาถาบูชาเทเวสุวรรณบทสวดท้าวเสวสวุวรรณใช่นึ่งแผ่นด้วยอาจารย์ยังไงให้ผีก็คือพูดง่ายๆว่าบางทีเราบูชาไปเรนท่องนิดหึงเราก็อ่านตามนี้เลยท่องนะครับหลังจากท่องน้ำพระสังกษแล้วก็เริ่มต้นด้วยคาถาท้าวเวสุวรรณเลยทัปั้น เสรขึ้นไปอีกครับโอ้โหนี่แหละครับเสริมดวงเสริมมงคลเสริมความปังให้กับทุกท่านนะฮะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับพูดถึงเรื่องของการออกแบบนิดน,นึงเห็นผมว่าออกแบบโดยเขาเรียกว่าเป็นช่างฝีมือถูกต้องผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงถูกตองครับ,บรอืมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับใครที่ดูอยู่นะครับหลายคนมีดานามีบุคคลที่มีชื่อเสียงนะฮะอาจารย์บอกว่า เขาชอบมากๆเลยกับเรื่องของของรางเรื่องรัางของคลั้งของมงคลแบบนี้ฮะครับผมก็มันเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเพราะบางทีเราเข้าไปอยู่ในการงานคนมีชื่อเสียงเต็มไปหมดเราก็ต้องแข่งขันกันบางครั้งบางทีมันฟุ้งซ่านนะแต่ถ้าเรามีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจทาให้ใจเรามีความภาคภูมิเรามีแต่สิ่งที่ดีเราพูดดีงาน กับกาใ,ใครๆสาก็ว่างานให้เรานี่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วแนะนำคุณชมเลยติดตัวไว้ทุกอาชีพนะครับใครที่ดูอยู่นะครับป่ย่าตายายซื้อติดไว้ให้ลูกให้หลานได้เลยนะครับบอกดูรายการอยู่<ช>จะมีแต่ความเพงความปังน,นะครับว<ต>ันนี้เชื่อไหมว่าสิ่งนี้เรืเร่องเจ้าของด้วยนะไม่ใช่เื่องเกจะยกับกมาอยู่แล้วคุณจะเรื่องกกับสิ่งนี้ นะครับลองถามท่านผู้ชมว่าตอนนี้สิ่งนี้เรียกข้าหรือยังรู้สึกหรือยังรู้สึกแล้วก็นำไปอยู่ที่บ้านทา่าน <c oughs> นำไปอยู่กับคนที่คุณรักนำไปอยู่ในครอบครัวนะครับ <c oughs> เพื่อทำให้เราร่ำรวยทำให้เรามีแต่ความเพลความปังและความเป็นสิริมงคลในทุกๆช่วงเวลาของชีวิต วันนี้จัดให้นะฮะสำหรับแฟนๆนรายการที่ดูอยู่ละเป็นช็อปปิ้งของเรากําไรยกม,มหาพวกกระซับนะครับพร้อมที่กันหันดูดซับนะฮะและน้ำเต้าดุดซับม,ม,มูลค่า1,290บาทยังไม่พอรรเราเพิ่มให้ไปเลยครับก็มีกําไรยกนะครับพร้อมตะกุดต่อเงินต่อทองอนี่ที่บริษัทอยู่นะค,ะครัหเ <1 S 1> ส้นมีมูลค่า1,290บาทแต่วันนี้โทรมาติกในรายการให้ไปอีกฮะ,ะนี่นี่ให้ผู้ชมดูชัช ถุงใส่กำไล2ชิ้น100บาทให้ไปในเซนนะครับแล้วก็มีตะกรุดต่อเงินต่อทอง1ชิ้นมูลค่า9 99 9บาทให้ไปอีกหนึ่งชิ้นนะนี่แบบน,นี้นะฮะแล้วก็มีแผ่นทองท้าเวสุวรรณด้วย1แผ่นมูลค่า199บาทนะครับมีผ้าย,ยาดท้าเวสุวรรณหนึ่งืนมูลค่า199บาทมีทู่มหามงคล8ดอกมูลค่า199บาทแล้วก็บทสวดท้าเวสุวรรณหนึ่งแผ่น9 9บาทรวมทั้งหมด16ชิ้น ย้ำ16ชิ้นฮะเยอะจริงๆมากจริงๆแล้วก็คุ้มจริงๆ4,000กว่าบาทเกือบ5,000ไม่ต้องจ่ายจ่ายเพียง999บาทโอ้โหสุดยอดเลยคุ้มมากนะฮะและอย่างที่อาจารย์บอกชอบที่นึงว่าเขาเรียกทันเรียกคะา<ม>เขาเรียกพยัญชนะตัญนี้ยังไงบ้างสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าปฏิหาระาเหนือธรรมชาติเนี่ยมีพลังพิเศษนะครับนี่นะครับเพราะฉะนั้นรีบโทรด่วนเลยครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ หน้าจอทั้งหมด16ชิ้นในราคาสุดประหยัดเลยฮะ1,999บาทเห็กเหรออ่ากล่าโถยูทูบเรคไม่เป็นไรค่ะเข้าใหม่เลยว่าผู้ชม